เอาสุขสบายดีอีกเถื่อเด้อพี่น้องเด้อยามสวยๆเด้อ ทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกหมองทุกบอน กะสิสิสีอึกอึกกระถึกนึกน้องแหน่เด้อ อ้าวคลิปนี้ก็จะนำเสนอกะ เบิ่งเฮ็ดเวียกงานไปนำพี่น้องป้องปายที่เฮาแพ้กะ เพิ่นก็ทยอยมาโม่มาทาน แล้วก็มีอัน มาทางไกลเด้อพี่น้องมาโม่นี่ไม่ใช่ธรรมดาเด้ อยู่อเมริกาก็มาเฮ็ดต้นนำ ก็คืออ้ายวันดี เอ้ยสมนัสไสยานาลี บัดนี้ก็ทั้งไทยก็มาเด้พี่น้องมาไกล อืม มาทางไทยนี่ก็ สิเป็นเรื่องปกติอยู่เพราะว่า นางขวัญเพิ่นก็เสียชีวิตอยู่ประเทศไทยเนาะ จังได้นำศพมา บำเพ็ญมา หล่อมาคุมอยู่อยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ลาวเอาปลาดำก็มาเลย เอ้ยเอาคันมาดูเอาเจ้าโม่แทนเฮาแน่ ของแม่พุทธาน่ะสามร้อยเฮาเอาเห็ดต้นร้อยหนึ่ง นี่
ดำนำมากินมาทานน้ำ ดำมาทานน้ำ
นั่นเอาป่อนจากคันน้ำปลาดำก็ได้ เอาเข่าคั่วรถเฮ้ยไปให้แม่คั่วเขาปะ พอดีได้ใส่ผ้าขาว งามอีหลีผักปลาดำ บุญคำน้ำสู้เด้อปลาดำเด้อ อยู่ดีไม่แห้งเด้อ ขอให้เจ้าอยู่ดีไม่แห้งขอให้เงินไหลน่องทองไหลเข่าโฮมเจ้าทุกมื้อทุกวันเด้อปลาดำเด้
ของแม่ของแม่พุทธา
อ อืม เงินสามร้อยเอาเห็ดต้นร้อยหนึ่ง สามร้อยบาทพี่น้องสามร้อยบาท
แม่พุทธาเอ้ยจะมากินมาทานน้ำนางควันกับหอดเทิงเลยเด้อ
นางควันตาพรบุภา
สองร้อยนี่กะ โม่สวย
อืม ร้อยหนึ่งเห็ดต้นสองร้อยนั่นโมทนา ใส่จ่าย
ไปเด้อสาวเด้อ
อืม อืม อืม
ใช่
อืม พอดีเป็นอัน สองคนแหละเนาะ ทั้งอัน ทั้งเอื้อยสมนัสอ้ายวันดีไสยานาลีนี่เพิ่นพร้อมด้วยครอบครัวนี่เพิ่นได้เฮ็ดต้น จำนวนห้าแสนแต่แม่พุทธานี่เอาเฮ็ดต้นร้อยหนึ่ง แล้วก็เอาซอยในงานสองร้อยพอดีรวมเป็นสามร้อย ต้นเฮาเอาเฮ็ดต้นเบิดละเด้อเอื้อยของอันแม่หักยาคู่น่ะเออเออ เอาให้พรเพิ่นแหน่พอได้อยู่บ่ ให้อยู่ดีมีแห้ง
อยู่ดีมีแห้งเด้อ
เออเพิ่นอยู่อเมริกาพุ่นน่ะ
เจ้าร่ำเจ้ารวยให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อแม่พุทธาบ่
อืม อืม บ่แม่สมนัต
แม่สมนัต
แม่น
เออแม่สมนัตเด้อให้เจ้าเฮาเจ้ามีเจ้าร่ำเจ้ารวย
เงินก็ให้ได้เงินขึ้นทองก็ให้ได้ทอง
ให้เพิ่น
กองทองไหลมา
<coughs> มีสองครอบครัวนะครอบครัวเอ้ยสมนัตกับครอบครัวแม่พุทธา ที่ว่ามาทางไกลเอามาเฮ็ดมาโม่มาทานนำนี่นะ จักสิมีไผอีกยังบ่ฮู้ได้พี่น้องเนาะได้ตั้งแต่ กะสิมีอยู่ เดี๋ยวข่อยไปคิดก็เด้อข่อยสมองเออเลอะ ข่อยไปข่อยไปเบิ่งก็เด้อข่อยไปนั่งคิดอยู่นอกก็เด้อแม่โท
โดย
จักว่าเงินสีละลายบ่จักข่อยจึงลงๆเล็งๆนี่นะ
โดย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 
ข่อยบ่ได้นอนเบิดคืน ข่อยไปข่อยไปจำศีล อ่ะทั้งนั้นก็เฮ็ดกิน อ่ะขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขเบิดสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ผู้ที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชมก็ย่อมือโมทนาสาธุนำกันเด้อ บ่ว่าได้เนาะบ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิให้พรแต่ผู้เอาเงินมาให้ได้ผู้เบิ่งก็ให้พรคือกัน ขอบใจผู้ที่เขาเบิ่งเขาชมเด้อสนับสนุนทั้งสองป้าเม้า เอ่อซอยเบิ่ง ซอยเบิ่งซอยส้มซอยติดตามขอบมกขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนหาเงินหาคำให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย เดินทางไปมาให้ตลอดปลอดภัยเด้อ <coughs> ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกทั่วหน้า อันสิมาเบิ่งทั้งทีมงานแม่ครัวจะมาต้มจืดไปตาหนาอยู่นากินแท้ บ่
จะกินแต่แซ่บ
ไปตาจะโตนลงไปนั่งกินอยู่หมอแท้นี่หือ
โอ้ยแซ่บ
มันขาดฮะ อะไรคะ
น้ำอันนี้ก็ ลาบสดนั่น
ลาบสดบ่ขั้นก่อนได้หุย ขั้นสมใส่ ขั้นสมมังนาวแล้วก็ใส่เกลือยุบเกลือใส่มันแข็งตัดปัดผู้ใด
นี่นี่นี่แม่ไปล่างนี่
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังน้อแม่ครัว ทักทายเด้อค่ะสาวแพงกับสาวหลัง
สวัสดีค่ะ
ทำไมมึงหงายเงิบอย่างนั้น
มันหันมาได้
เดี๋ยวเปีย เดี๋ยวหามุมก็จะนางหากระโตกมาปิดแน่อันนี้ มันยั่วยวนมันยั่วยวนซะเหลือเกิน
เครื่องเลยมาเครื่องเลย
เบิ่งภาพรวมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าย่ำอีหยังเฮาก็สิได้ใส่ผ้าขาวน้ำกัน เออทั้งย่ำทั้งต้มจืดมื้อนี้กับข้าวนาหับประทานเด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งย่ำหนังแหน่แล้วก็มีทั้ง อันอีสังก็เฮ้ย มีทั้งอันย่ำหนังแหน่แล้วก็มีทั้งต้มจืดนะคะ โอ้ยลืมเว้ยสมองนี่ ต้มจืด ฝีมือไผเฮ้ย
ใครอยู่ยังเว้าได้เนาะบ่เมา
ฝีมือไผนี่
หวานตา
ฝีมือ คุณคนหวาน บัดนี้ก็มาทั้งอัน อีนางล้างน้ำเกลือคักแน่ละบ่ หึ
นี่แหละเอาเกลือใส่เพิ่นว่าใส่เกลือใส่
เออล้างน้ำเกลือคักแน่มันสะอาดได้จึงมาคั่น อืม
เห็ดมา
มันจะได้ไม่คาวนะ เว้าปนกันเด้อพี่น้องทั้งลาวทั้งไทยบ่ว่ากันติ ผู้ใดเฮ็ดกับข้าวก็อย่าโซ่หน้าอกเลยเด้อ ขนาดข่อยเป็นผู้หญิงข่อยยังขึดได้กันเห็นน่ะ <laughs> ข่อยเป็นผู้หญิงข่อยยังขึดคัดผู้ชายมันสิขึดไปฮอดไสวะ เว้าหยอกแม่ก็ฟิวซื่อๆดอก
ข่อยบ่ถนัดขั้น
ป้าเฮ้ย เบิ่ง ป้าทานั่งหั่นนะ
ป้านี่บ่แม่เฒ่า
ฮะ คั้นให้มันแข็งตัดๆแล้วจังอัน เทน้ำลง
มันสิบ่ขมบ่แม่เฒ่า
มันสิขมหยัง
น้ำมะนาวอะนะ
อืมมันบ่ขม อย่าเผาใส่หลายเด้อมันสิเข้ม เขาหั่นหน้าหนาเนาะ โตเคยเห็ดอยู่บ่ลาบซอยน่ะ
เคยเห็นตั้งแต่หลายสิบปี
เอออันอันน้ำต้มน่ะก็เอามาลวกอันปลาแดกใส่ต่างหาก คันสิลวกไปเลยอย่าน้ำต้มมันบ่เป็นตาสุกเป็นตาสดมันสิเหม็นปลาแดก แง่
ใส่แล้วเด้ ใส่ปลาแดกขวดเลยเด้อยู่ในหัน
ไปใส่ปลาแดกขวดมันได้สิเป็นตากินโก
แม่เฒ่าเพิ่นบอกว่าใส่โลด
มันออกสีหวานๆเนี่ยนะ
ปลาแดกอันนั้นปลาแดกกับคุ้ม
บ่
ปลาแดกอันนั้นน่ะ
มันสิมันลาบซอยเขาใส่ซีปุ๊กๆได้นาง เออเออ เอาลองเอาลองมาปรุงเบิ่งถ้ามันบ่พอจังโตจังหยอดใส่นั่นนี่เด้อ ปลาแดก อันนี้กำลัง เฮ็ดยำป้ายำก็แบบใส่มะเฟือง ใส่มะเฟือง ฮะ มันคือหยาบ อ่า แครอทคือน้อยแต่เฮ้ย บ่ แครอทคือน้อยแท้คือสีมน่ะ เออ อืม เด้อนะ อันเบิ่งแต่ภายในเด้อพี่น้องภายนอกก็ยังหลายอยู่เด้อคนน่ะ อันนี้เบิ่งภายใน ภาย คลิปหน้าส้มภายนอกเด้อ นอกบ้านหั่นนะ อันนี้ส้มส้มส้มในเฮือนก่อน นี่ก็จัดเตรียมต้นก็หลายต้นเด้ทั้งเบิดสิบสองแม่เนาะ <coughs> สิบสามของไผ โอ้เขียนแล้ว เออ ต้นก็ได้สิบสามต้นแล้ว ต้นนี้ได้สิบสามต้นแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อืมตัวชีอัน อุทิศบุญถึงอันนางควันตาพรบุภา เนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องสังฆทาน เครื่องใส่ของซอยหลอดหลอดไฟหลอดหยังก็อยู่นี้ อันนี้ผ้าเบิ่งทางในแล้วก็สิผ้าเบิ่งจนทั่วซะ อันนี้ก็ต้นเตรียมสิไปป่าอันนี้ไปป่าก็คือไปเก็บดูก เก็บดูกท่อนดูกไว้นี่ต้นสองต้นเอาไปป่าอันหนึ่งแล้วก็มาธาตุอันหนึ่ง อันหนึ่งก็คือต้นหนึ่งอะไรเด้อ อันนี้เขาก็ จัดเตรียมไว้ครูครูบาอาจารย์สิขึ้นมานี่เจ็ดโอ้ยเว่าผิดสี่องค์ สี่องค์สิขึ้นมาเนี่ย ต้นนี้มีทั้งเบิดสิบสามต้น อันนี้ โอโตะ โตะ เอออยู่ดีมีแห้งอยู่เมื่อคืนนี่ไปซบโพดหิวร้อนบัดนี้ท่านนอนพะงีบเลยเออ
อยู่ทางไหน
อยู่บ้านน้องสโน่แม่ มาแต่เฮิงแล้ว ยังมีอีกได้วันวันที่สิบหก วันที่สิบหกบ้านชีวิไลนี่ใกล้ๆนี่ มาเด้อ วันที่สิบหกเดือนธันวาเดือนหน้านี่ วันที่สิบหกเดือนหน้าใครอยากมาห่วมก็มาเด้อบุญสมโภชบ้านศรีวิไล เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต เว้าบุญนำพี่น้องเว้าถึงบุญก็มีแต่บุญ อนุโมทนานำเด้อแม่พุทธาเด้อทางฝั่งไทยแล้วก็อนุโมทนานำ อ้ายวันดี เอื้อยสมนัสไสยานาลีทาง ยู เอส เอ เนาะได้เฮ็ดต้นเพื่ออุทิศบุญหานางขวัญตาพรบุภาเด้อ จะจบไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งคลิปรัวๆอัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะติดตาม เดี๋ยวสิเบิ่งทางนอกว่ามีมีภายในมานะ ติดตามชมคลิปหน้าเนาะคลิปเดียวนี่มันสั้นมันบ่ทั่วถึง เพราะใช้เวลาบ่หลายบางสิบ สิบเอ็ด สิบสองนาทีประมาณนี้นะ พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย